เออทีมงานนะครับหน้าประตูรถที่วิ่งแล้วไม่ต้องไปวิ่งเลยพี่ เออ เฮ้ยเราเขียนยังไงอะ เอาให้แล้ว ให้แล้วแต่รถอยู่ เอา เค อาร์ ครับ เค อาร์ ยังไม่ได้วิ่งใช่ไหมมา เค อาร์ ครับ เอาวิ่งแล้วเข้าไปเลยครับ รถป๊อปรถป๊อปใจเย็น เชิญครับ รอจับฉลากครับ ติ๊กเกอร์อยู่ไหนติ๊กเกอร์อยู่ไหน ค่าสมัคร มาลงทะเบียนก่อนดีกว่า ลงทะเบียนก่อน ไม่ไม่ได้ ลงทะเบียนที่ไหน ยังไม่มีใบที่เธอมายังวิ่งไม่ได้ เอาวิ่งแล้วนี่ ทีมงานทุกท่านนะครับ เอาปิดรับสมัครได้เลยครับปิดได้สมัครได้เลยปิดเลยปิดยังไงก็ต้องปิดเอาไม่อยู่ ปิดเลย เอออันนี้อันนี้ทำอะไรครับ ไปไหนครับ อ๋อด่านในเรื่องประจำวันเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้อะไรเนี่ย อ่าเออ สาวยก ของของ ติดแล้วครับติดแล้วครับ เออเดี๋ยวผมจะจัดรุ่นใน บี ดี เอ็กซ์ นะครับดูแอร์วิ่งหน่อยเขามาไกล เข้าไปดู เออยกของให้หน่อยครับ เอาทุกอย่างยุติครับทุกอย่างยุติทุกอย่างยุติ ไม่ได้นะไม่ได้นะ เอาขอทางเลยครับขอทางหน่อยขอทางหน่อยครับ หยุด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 ก่อน หยุดก่อนนี่เอ่อ เฮ้ยแบลของแจกมา แม่งพูดไม่ฟังกันเนี่ย แล้วเกิดปัญหาแค่ใครรับผิดชอบ เออพรุ่งนี้กูเต็มเนี่ยกูเต็มแน่ แม่งนอนบ้านหมดลงบ้านแน่เลยนอนที่อื่นด้วย เออคนดูอย่าเพิ่งกลับนะครับเออแล้วก็เจ้าของรถนะผมมีของแจกอ่ะเดี๋ยวผมแจกให้จับให้หนึ่งใบก่อนโอ้โหแม่งเลขอะไรวะเยอะวะ อ่าแพ้ล้มเยอะเลยพี่ถือก่อนถือก่อนแล้วผมจับเอง ไอ้เดี๋ยวหนูหนูหนู